สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้อนแรงมากในโซเชียลมีเดียของกัมพูชา
ค่ะ แต่ว่าแรงกระเพื่อมมันไม่ได้อยู่แค่ที่กัมพูชานะคะ รู้สึกว่าจะข้ามมาถึงไทยถึงลาวด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงคนคนหนึ่งที่ดังขึ้นมาเร็วมาก ชื่อที่คนเรียกกันเยอะๆก็คือ ไอ้บอยปากดี หรือบางทีก็บอยเขมร
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากคนธรรมดาธรรมดาเลย กลายเป็นคนที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
แล้วก็เข้าไปผัวพันกับเรื่องวุ่นๆเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ จนเรื่องมันไปถึงผู้นำระดับประเทศได้เลย
ครับ การคุยของเราวันนี้ก็จะอิงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ มีทั้งคลิปไวรัลใน YouTube
ค่ะ
พวกคลิปที่คนดูเยอะๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรายงานข่าวจากสื่อกัมพูชาเอง อย่าง Fresh News Cambodian Daily
แล้วก็มีสื่ออิสระด้วยใช่ไหมคะ อย่าง VOD หรือ RFA
ครับผมก็พยายามจะดูให้รอบด้านที่สุด
ดีเลยค่ะ จะได้เข้าใจบริบทของเรื่องนี้มากขึ้น
เป้าหมายเราก็คือ อยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เขาเป็นใครกันแน่
ค่ะ แล้วทำไมถึงดังขึ้นมาได้
ใช่ๆ ด้วยสไตล์การพูดแบบนั้นน่ะ แบบตรงๆ แรง
แล้วการฟ้องร้องคนเยอะแยะนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ๆ แล้วที่สำคัญเลยคือทำไมอดีตนายกฮุนเซนถึงเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ได้
อืจุดนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับโลกออนไลน์สมัยนี้ หรือว่าเสรีภาพในการพูด
ค่ะ รวมไปถึงเรื่องอำนาจรัฐในแถบบ้านเราด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราลองมาสกัดบทเรียนหรือว่าข้อสังเกตที่น่าสนใจกันดู
ได้เลยค่ะ
ถ้าจะเริ่มจากภาพจำแรก ๆ ของบอยที่คนเห็นกันเยอะๆ ก็น่าจะเป็นคลิปที่เขายืนอยู่หน้าศาล
อ๋อ คลิปนั้น
ใช่ครับ แล้วก็ประกาศเลย บอกคนที่วิจารณ์เขาประมาณว่า พวกมึงเตรียมตัว กูแคปคอมเมนต์หมดแล้ว เดี๋ยวเจอกัน อะไรแบบนี้
โห เปิดตัวแรงมากเลยนะคะ
แรงจริงครับ เป็นภาพที่สะท้อนสไตล์เขาชัดเจนมาก
แล้วจริงๆ เขาเป็นใครคะ ไม่ใช่ดารา นักร้องหรือนักข่าวใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ เป็นคนธรรมดาธรรมดานี้แหละครับ ไม่ได้อยู่ในวงการอะไรพวกนั้นเลย
อ้าว แล้วแจ้งเกิดได้ยังไงคะ
มาจากการไลฟ์สดเลยครับ ไลฟ์ในโซเชียลมีเดียแสดงความเห็นนู่นนี่นั่น
แล้วอะไรที่มันแบบดึงดูดคนให้เข้ามาดูเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
หลักๆเลยคือสไตล์เขาครับ ความแรง
แรงแบบไหนคะ
คือพูดตรงมาก วิจารณ์แบบไม่กรองเลย ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ดารา นักการเมือง คือโดนหมด ไม่เกรงใจใคร
อ๋อ คือวิจารณ์ทุกคน
ใช่ครับ
สไตล์แบบนี้บางทีมันก็เหมือนไปจี้ใจดำหรือไปพูดแทนใจคนที่เขารู้สึกอัดอั้นอยู่หรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นส่วนหนึ่งครับ เหมือนมีคนกล้าพูดในสิ่งที่หลายคนอาจจะแค่คิด
ค่ะ
มันก็คงให้ความรู้สึกสะใจหรือแบบระบายอารมณ์แทน
แต่พอเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ความแรงตรงนี้แหละคะ ที่ดูเหมือนจะเริ่มแบบว่าข้ามเส้นไปหน่อย
ข้ามเส้น ข้ามเส้นยังไงครับ คือจากวิจารณ์ทั่วๆไปเริ่มเอาคนที่มีชื่อเสียง มีตัวตนจริง ๆ มาพูดถึงด้วยคำที่มันแรงขึ้น หยาบคายทึ่ง
อ๋อ เริ่มพาดพิงตัวบุคคลชัดเจน
ใช่ครับ แล้วบางทีก็ไปแตะประเด็นที่มันอ่อนไหวทางการเมืองด้วย
ค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าจะเริ่มมีกระแสตีกลับแล้วใช่ไหม
ใช่เลยครับ คนเริ่มมองว่า เอ๊ะ มันเกินไปหรือเปล่า จากการวิจารณ์กลายเป็นโจมตีไปแล้วไหม
ซึ่งการวิจารณ์ประเด็นสาธารณะ กับการใช้คำพูดทำร้ายตัวบุคคลมันก็ต่างกันชัดเจนนะคะ
ครับ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวเขาจะไม่ค่อยสนใจคำเตือนเท่าไหร่
เขาว่ายังไงคะ
เขาก็จะบอกทำนองว่า ก็แค่พูดความจริงที่คนอื่นรับไม่ได้เพราะมันแทงใจดำ
การอ้างความจริงเพื่อจะพูดอะไรแรงๆก็ได้เนี่ย มันก็เป็นตรรกะที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือการสื่อสารในที่สาธารณะ มันไม่ใช่แค่ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างเดียวนะคะ มันมีเรื่องความรับผิดชอบ เรื่องกาลเทศะ ผลกระทบต่อคนอื่นด้วย
อ๋อ ครับ
การพูดทุกอย่างที่คิดโดยไม่สนใจอะไรเลย มันอาจจะไม่ใช่แค่พูดความจริง แต่มันอาจจะเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมมากกว่า
เข้าใจครับ
แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่การเถียงกันในเน็ตด้วยใช่ไหมคะ มันไปถึงขั้นกฎหมายเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มบานปลายไปกันใหญ่
เกิดอะไรขึ้นครับเล่าให้ฟังหน่อย ก็มีข่าวออกมาค่ะ อย่าง Fresh News ของกัมพูชารายงานประมาณต้นเดือนตุลาว่า ตัวบอยเนี่ยไปยื่นเรื่องกับตำรวจพนมเปญเลย
ยื่นเรื่องอะไรครับ
ขอให้ตำรวจตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าหรือโจมตีเขา
โห เอาจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ประกาศเลยว่าจะฟ้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จากดราม่าในเน็ตกลายเป็นคดีความในโลกจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เคสสองเคสไงคะ มันกลายเป็นเหมือนที่เขาเรียกกันว่า มหากาพย์การฟ้องร้อง
คือฟ้องเยอะมาก
ฟ้องเยอะมากค่ะ ฟ้องทุกคนที่เข้ามาวิจารณ์เลย แล้วมีกรณีที่พีคมากๆที่เป็นข่าวคือ มีคนบอกว่าเขาฟ้องแม้กระทั่งคนที่ไปกดหัวเราะอะค่ะ
กดอิโมจิหัวเราะเนี่ยนะ โดนฟ้อง
ใช่ค่ะ ในข้อหาว่าเยาะเย้ยดูหมิ่นอะไรทำนองนั้น
โอ้โห อันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ
คือตัวเลขคดีนี่เห็นว่าช่วงประมาณ 2 เดือน ฟ้องไป 40 กว่าคดีเลยนะคะ บางคดีเรียกค่าเสียหายเป็นแสนบาทก็มี
เยอะมากจริง
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้คนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ เจตนาจริง ๆ คืออะไรกันแน่ คือจะปกป้องสิทธิ์ตัวเองจริง ๆ หรือว่าใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
ๆ เครื่องมือทำอะไรครับ
ก็อาจจะใช้เพื่อปิดปากคนอื่น หรือข่มขู่ หรือที่เรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู สร้างบรรยากาศให้คนไม่กล้าวิจารณ์
อ๋อ ครับครับ พอมีข่าวฟ้องแบบนี้ออกมา สังคมเขาว่าไงบ้างครับ
กระแสตีกลับแรงเลยค่ะ คนมองว่านี่มันกลั่นแกล้งกันชัดๆแล้ว
แล้วยังไงต่อครับ
ก็เริ่มมีเพลงล้อเลียนออกมาในเน็ตที่กัมพูชาเยอะเลยค่ะทำนองว่าระวังนะอย่าพิมพ์เยอะเดี๋ยวพี่บอยฟ้องอะไรแบบเนี้ย
เป็นการตอบโต้แบบติดตลก แต่ก็แฝงความกลัวไว้ด้วย
ใช่ค่ะ มันผสมผสมกันไป แต่ตัวบอยเองล่ะคะ ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านเลย
ไม่เลยครับ ยังไลฟ์สดเหมือนเดิม ยืนยันว่าที่ทำไปก็เพื่อปกป้องตัวเอง พูดความจริง
ท้าทายด้วย
ท้าทายเหมือนเดิมครับ ขณะมีข่าวว่าตำรวจเริ่มสอบสวนคดีที่เขาถูกฟ้องกลับบ้างแล้วนะ เขาก็ยังพูดออกสื่อเลย ประมาณว่าใครจะจับก็มาจับเลย เชื่อมโยงกับบริบทของกัมพูชาเอง เรื่องเสรีภาพในการแสดงออกอะไรพวกเนี้ยเคสนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะ คือถึงแม้กฎหมายหมิ่นประมาทหรือพรบคอมเนี่ยมันก็มีในหลาย ๆ ประเทศนะคะ
ครับ
แต่ว่าบริบทกัมพูชาเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวอยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องโครงสร้างอำนาจรัฐที่ค่อนข้างรวมศูนย์ แล้วก็ประวัติการควบคุมสื่อด้วย
เห็นว่าอันดับเสรีภาพสื่อก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ด้วย
ใช่ค่ะ อย่างของ RSF ปีล่าสุดเนี่ย อันดับ 154 จาก 180 ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ พื้นที่ในการแสดงความเห็นที่อาจจะไปกระทบความมั่นคง หรือผู้มีอำนาจเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบาง
หมายความว่าถึงตอนแรกๆบอยอาจจะไม่ได้ตั้งใจโจมตีรัฐบาลโดยตรง
ค่ะ
แต่พอเรื่องมันวุ่นวายมากๆ มันก็อาจจะไปสะกิดหรือไปกระทบอะไรบางอย่างได้
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ไปสะกิดจริง ๆ ด้วย จนนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย
คืออะไรครับ
ก็คือตอนที่เรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันดังไปถึงหูของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนค่ะ
โห ถึงท่านฮุนเซนเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ท่านจะลงจากตำแหน่งนายกแล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลสูงมาก ๆ ในกัมพูชา
ใช่ค่ะ บารมียังเยอะอยู่มาก
การที่ท่านออกมาพูดเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็แถลงออกมาทำนองว่า การใช้โซเชียลมีเดียสร้างความแตกแยก พูดจาให้ร้ายคนอื่น จนมันไปกระทบเกียรติภูมิของชาติเนี่ย เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
คำว่าเกียรติภูมิของชาติ
ใช่ค่ะ คำนี้ในบริบทการเมืองกัมพูชามันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ภาพลักษณ์นะคะ มันโยงไปถึงเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง ความชอบธรรมของผู้นำด้วย
อ๋อครับ
การที่ท่านหยิบคำนี้ขึ้นมาพูดมันเลยเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากๆ ไม่ใช่แค่ตำหนิพฤติกรรมส่วนตัวแล้ว
เท่ากับว่าเรื่องนี้ถูกอัปเกรดเลย จากดราม่าส่วนตัวคดีหมิ่นประมาทกลายเป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติไปเลย
แล้วไม่ใช่แค่พูดนะคะ มีรายงานจาก Cambodian Daily บอกว่า ท่านสั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกรณีของบอย แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความปั่นป่วนออนไลน์ทั้งหมดอย่างจริงจังเลย
โหมีคำสั่งลงมาเลย
ค่ะ ถึงขั้นมีข่าวลือนะคะว่าอาจจะมีการพิจารณาจำกัดการเข้าถึงแพลตฟอร์มโซเชียลบางอย่างด้วยซ้ำ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นี่ก็สะท้อนปฏิกิริยาของรัฐนะคะ ที่พยายามจะเข้ามาจัดระเบียบพื้นที่ออนไลน์ ที่อาจจะมองว่ามันเริ่มควบคุมไม่ได้แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าต่อไปการควบคุมเนื้อหาออนไลน์อาจจะเข้มงวดขึ้นอีก
โหสถานการณ์พลิกเลยนะครับ แล้วตัวบอยล่ะครับ เป็นยังไงต่อหลังจากนั้น
พอมีสัญญาณจากผู้มีอำนาจสูงสุดมาแบบนี้ กลไกรัฐก็ทำงานเร็วเลยค่ะ มีรายงานจาก VOD Cambodia บอกว่าศาลพนมเปญออกหมายเรียกให้เขาไปให้ปากคำ
แล้วเขาไปไหมครับ
ไม่ไปค่ะ ไม่ไปตามนัดสุดท้ายศาลก็เลยออกหมายจับ
ออกหมายจับแล้วจับได้ไหมครับ
ตรงนี้มีจุดหักมุมนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามีรายงานจาก Radio Free Asia หรือ RFA ช่วงประมาณวันที่ 9 ตุลา อ้างแหล่งข่าวบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย บอยหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
หนีไปแล้ว
ใช่ค่ะ หนีไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลา คือก่อนที่ศาลจะออกหมายจับซะอีก
เอาหนีไปก่อนมีหมายจับ แสดงว่ารู้ตัวเร็วเคลื่อนไหวเร็วมาก แล้วพอรู้ไหมครับว่าไปไหน
อันนี้ยังไม่ยืนยันแน่ชัดเลยค่ะ ก็มีแต่ข่าวลือคาดการณ์กันไปต่างๆ นานาว่าอาจจะไปแถวชายแดนไทยลาว เวียดนาม หรือบางกระแสก็ว่าไปไกลถึงยุโรปนู่นเลย แต่ยังไม่มีข้อมูลทางการออกมายืนยัน
กลายเป็นเรื่องย้อนแย้งเลยนะครับเนี่ย จากคนที่เคยท้าทายเสียงดังว่าใครจะจับก็มาจับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายพอเจออำนาจรัฐจริง ๆ เข้าไปก็เลือกที่จะหนี
ความย้อนแย้งตรงนี้ล่ะค่ะที่ถูกเอาไปล้อเลียนเยอะมากในโซเชียลกัมพูชา เปรียบเทียบกับคำพูดเก่าๆของเขา มันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะคะว่า ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมากับความเป็นจริงตอนเจอแรงกดดันหนักๆ มันอาจจะต่างกัน
ครับ แล้วหลังจากที่บอยหายตัวไปแล้ว บรรยากาศที่กัมพูชาเป็นยังไงบ้างครับ มีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง
ที่เห็นได้ชัดเลยคือบรรยากาศในโลกออนไลน์มันดูเงียบลงไปเยอะเลยค่ะ
เงียบลง
ใช่ค่ะ ทั้งคนทั่วไปทั้งสื่อต่างๆ ดูจะระมัดระวังตัวมากขึ้นเวลาจะโพสต์ จะคอมเมนต์หรือจะรายงานข่าวอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยง
เหมือนเกิด chilling effect ขึ้นมาเลยทำให้คนเซ็นเซอร์ตัวเองไปก่อน
อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ เรื่องนี้มันก็เหมือนบทเรียนราคาแพงนะคะ มันสะท้อนธรรมชาติของชื่อเสียง ความขัดแย้งในยุคดิจิตอลเลย ที่มันมาเร็วไปเร็วคาดเดาอะไรยาก
ชื่อเสียงที่ได้ทำมาจากความแรงก็พังลงเพราะความแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อไปปะทะเข้ากับอำนาจที่ใหญ่กว่ามากๆ มันก็พังลงได้ในพริบตาเลย มันย้ำเตือนว่าคำพูดในออนไลน์ มันไม่ใช่แค่ลมปากนะ มันมีผลจริง ๆ มีผลทางกฎหมายได้
โดยเฉพาะถ้าไปกระทบสิทธิ์คนอื่น หรือไปสั่นคลอนอะไรบางอย่าง
ถูกต้องค่ะ แล้วกรณีนี้ก็ชี้ให้เห็นเส้นแบ่งที่บางมากๆเลยนะคะ ระหว่างเสรีภาพในการพูด กับความรับผิดชอบ โดยเฉพาะในบริบทที่เปราะบางแบบกัมพูชาเนี่ย การแสดงออกที่มันเกินขอบเขต หรือสร้างความวุ่นวาย รัฐก็พร้อมจะเข้ามาจัดการอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ยังเห็นด้วยว่ากฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยมันถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือตอบโต้กันได้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ท้าทายหลักการบังคับใช้กฎหมายในยุคดิจิตอลเหมือนกัน ว่าจะทำยังไงให้มันสมดุล ปกป้องสิทธิ์คน แต่ก็ต้องป้องกันไม่ให้มีการใช้กฎหมายกลั่นแกล้งกันด้วย
เราเห็นพลังของคนธรรมดาธรรมดาที่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ในยุคนี้
ค่ะ สร้างแรงกระเพื่อมได้เยอะมาก
แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นปฏิกิริยาของรัฐที่พร้อมจะเข้ามาจัดระเบียบทันที ถ้ารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความตึงเครียดตรงนี้อยู่เหมือนกัน ระหว่างพลังนอกระบบกับอำนาจรัฐ
แล้วสุดท้ายภาพความย้อนแย้งของตัวบุคคลเอง จากที่ดูเหมือนกล้าชนมากๆ พอเจอของจริงก็หนีไป มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ คิดถึงเรื่องชื่อเสียง แรงกดดัน แล้วก็ทางเลือกของคนในยุคนี้ ซึ่งบทเรียนพวกนี้เอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กัมพูชานะคะ มันสะท้อนถึงพวกเราทุกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ใช่เลยครับ ข้อแรกที่ชัดมากๆเลยคือ ต้องคิดเยอะๆ ก่อนโพสต์ ก่อนคอมเมนต์ เพราะทุกอย่างมันมีร่องรอย มีหลักฐานหมด
ค่ะ แล้วก็ข้อ 2 คือต้องหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างการใช้เสรีภาพของเรา กับการเคารพสิทธิ์ของคนอื่น ไม่ใช่ใช้คำพูดเป็นอาวุธทำร้ายกัน
การวิจารณ์อย่างมีเหตุผลมันต่างจากการด่าเอามัน หรือปล่อยข่าวปลอม
ใช่ค่ะ แล้วกรณีบอยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่แบบสุดโต่งมากๆของเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างปากดี คือกล้าพูด กับเดือดร้อนเพราะปากจนต้องหนี โดยเฉพาะเมื่อไปอยู่ในบริบทสังคมการเมืองที่มันอ่อนไหวมากๆ
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ให้แง่คิดเยอะจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อาจจะอยากทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่ใครๆ ก็แสดงความเห็นได้ง่าย รวดเร็วไปได้ไกลมากๆผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย
คำถามแรกก็คือแล้วขอบเขตที่มันพอดีของการวิจารณ์ หรือการพูดแรงๆเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่คะใครควรจะเป็นคนกำหนดเส้นนี้ หรือสังคมเราควรจะมีความเข้าใจร่วมกันยังไง
และคำถามที่อาจจะใหญ่ขึ้นไปอีกคือ แล้วสังคมเราควรจะมีกลไกแบบไหน มารับมือกับความขัดแย้งในโลกออนไลน์ที่มันรุนแรง บานปลายมากๆ โดยที่ไม่ต้องไปจบลงที่การจำกัดหรือปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งมันก็เป็นหัวใจสำคัญของสังคมเปิดเหมือนกัน
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆค่ะสำหรับพวกเราทุกคนในยุคดิจิทัลนี้เลย
ครับผมสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของไอ้บอยปากดีแห่งกัมพูชา ก็คงต้องจบลงประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะได้แง่มุมได้ข้อมูลที่น่าสนใจกลับไปคิดต่อกันไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ